โดมสองร้อยหกสิบเอ็ดเหรอถึงไหมวันนี้
เนี่ยเดี๋ยว
อ๋อเหรอคะอ๋อ
นั่น เออ อ่า สองร้อยสามสิบ
ไม่ได้
ได้กี่บาทก็
สามสามร้อยห้าสิบเก้าสองร้อยสามสิบเก้า
อ๋อกี่รายอะคะ
สิบเจ็ดไหล
ยี่สิบเจ็ดรายได้สรุปแล้วกี่ร้อยห้าร้อยกว่าบาท
ห้าร้อยกว่าบาท
ร่องเงินร่องโอนเลยนะก่อนหันเก้า
อ๋อ
เออ ตรงมีเก้าตรงหุ้นนั่น
อ๋อ
กับร่องโอนแล้วห้าร้อยเรื่อง
แต่ว่า
ได้ห้าร้อยเรือ
เอาอะตั้ง กา
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็เบียร์ทุ่งอายุนี่
ซึ่ง ซึ่งวันนี้ราคายางอันเลือดต่อได้แล้วอะ
ไม่ใจรู้นี่
เรดเรดแต่กว่า
แต่ว่าอันที่เบสวันนี้ไม่รู้ต่อเลยพ้นพ้นตกเลยเคยได้ตัด
ยิงยาง ว่าลืมนะนางลืมดีกว่าไม่ได้ตัดโร
ลดลงเรื่อยไหม
โอ้ได้ว่าชื่ออันที่เบส
เออเรเบสรถเล่นเล่นเออรถลงเร็วเล่นนะว่าประมาณกันสามสิบสี่สิบก็สามเก้าเลย
อ๋อ อ๋อเย็นเชียว
เร็วเบี้ยคุณเคข้าวเลยกันที่ผมอยู่ตรงนู้นอ๋อเอาโต
ก้าวเร็วผมเลย
ขึ้นว่าน้อยโตให้ว่าก็หมักว้าวอยู่
อย่าง
อ่าต้องให้อยู่ที่ต่อได้อะคะ
จะปันในได้สักหยามากนางเริ่มนางอาทิตย์ก็ยังพออยู่ตู้ใต้แล้วนะ
ถ้ามันยืน
อ่ะมันยืนแต่มาอาทิตย์นี่
อาทิตย์มาที่มาก็ยืนอยู่แต่ว่า
ไอ้ไอ้ได้อาทิตย์ไปโกนต้องลืม
ยังไม่ได้
อาทิตย์คนวันหนึ่งพอได้สามร้อยบุตรมายังแต่ได้ไม่มา
เออ
บุยังมาด้วย
เออ
เรามายัง
แต่อันเนี่ยก็จะเหลือง่ายบุตรต้นยากมากๆศูนย์นั่นนะกำไร
ยัง
อืม
เดี๋ยวว่าส่วนยางก้าวเลย
ก้าวเลย
เก้าเร็วแต่ว่า
แต่ไม่รู้ก้าวตกคนไม้ก็
เป็นหมู่บ้านไม่ มันไม่ไม่ถูกคน
อืม
นี่
ตึงของปลามาเช็คแล้วได้ไหม
มันก้าวเรื่อย
ได้แล้วไหมของปลา
ไม่ที่เริ่มระบบวันนี้แหละว่า
ท่วมส่วนยางทุนได้มั้งไหม
ๆท่วมกันนี่
ตึงตัดได้แล้วไหมวันนี้คะ
ว่านี้ไม่จะได้เคยตัดดี
อ๋อฝนตกเหรอ
ฝนตก
ค่ะ ข้าวไหมคะ ได้แต่เดย คะ แปดร้อยกี่รายอะคะ กี่รายอะคะได้แปดร้อย สิบรายอืมค่ะ
กูได้เกณฑ์ได้นะนะเจ๊
ข้าวไหมคะ ได้แต่เดย คะ แปดร้อยกี่รายอะคะ กี่รายอะคะได้แปดร้อย สิบราย อืมค่ะ
กูได้เกณฑ์ได้นู่นนะเก เอาตรงอะไรปีไปเอาตรงหรือว่าไหนจึงเอาไปดึงเงินกูนาเกณฑ์ก็ได้
ก็มี
ช่วยราคายางดีว่า
ช่วยประกันไอ้เราตัวราคา
อ่ามันคือว่าถ้าว่าห้าสิบก็คือให้ห้าสิบกลุ่มตีอะไรแบบเนี้ย
อืม
มันมันได้ได้แน่นอนว่า คือว่า
อืม
ก็ อาทิตย์สักผักเรือตามสิบเรือมันก็กล้องมันขึ้นเลยมันไม่ลงกันปานนั้นนี่
ถึงอย่างนู้นถ้ามันได้มันได้ทุกคนแล้วเนาะได้เหมือนกันหมด
ก็มัน คือคนตัดยางมันได้อยู่แล้วเลย
เออ ตึง
เก้าหนึ่งร้อยครับเชิญเลยครับ ต้องทุ่นเก้าแปดต้องทุ่นเก้าเก้าต้องปันหนึ่งร้อยนะครับสำหรับคิวต้นเบียร์
หน้าที่เราเอาซึ่งเราเรากันเมืองก็เป็นยิ่งโอ
ได้น้อยเพราะว่าส่วนต่างมันน้อย
เออ ตึง
ครับรบกวนไปเดี๋ยวน้อยๆนะครับ ไปเก้าหกนะครับเก้าหก มารบกวนลูกค้านะ